ชาตินรกไอสัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอสัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอสัตว์
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไป มีสตินะ
Oh my God!
ชกแม่งเลยนะหีเฮ้ยเอากับกูเหรอ
ยังไอ้พวกชาตินรกไอสัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำ
ทุกคนครับ ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้าไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ ทุกคนครับ ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้าไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ ทุกคนครับ ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน
มีสติ
ระวัง
เหลือเชื่อจริงๆกูไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นใครแต่ที่กูสนคือมึง
อย่าไปเล่นกับมันครับทุกคนมันเป็นบ้าครับไอ้นี่มันเป็นบ้าครับ มันเป็นบ้ามากๆครับอย่าไปเล่นกับมันครับ มันต้องการอะไรจากสังคมก็ไม่รู้ ไอ้บ้านี่ออกไปครับผมมันเป็นบ้าครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับ พี่น้อง อย่าไปเล่นกับมันครับทุกคนมันเป็นบ้าครับไอ้นี่มันเป็นบ้าครับ มันเป็นบ้ามากๆครับอย่าไปเล่นกับมันครับ มันต้องการอะไรจากสังคมก็ไม่รู้ ไอ้บ้านี่ออกไปครับผมมันเป็นบ้าครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับ พี่น้อง อย่าไปเล่นกับมันครับทุกคนมันเป็นบ้าครับไอ้นี่มันเป็นบ้าครับ มันเป็นบ้ามากๆครับอย่าไปเล่นกับมันครับ มันต้องการอะไรจากสังคมก็ไม่รู้ ไอ้บ้านี่ออกไปครับผมมันเป็นบ้าครับอย่าไปเล่นกับมันนะครับ พี่น้อง อย่าไปเล่นกับมันครับทุก
และอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ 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 เนี่ย ตรงนี้ กด กด และอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้
ครับระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน มันบ้าไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ ครับ ระวังนะครับไอ้
นึงก็คิดว่าจริงๆเนี่ยคนที่เดิน
ครับ ระวังนะครับ